สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจมอีกแล้วนะคะ วันนี้เปลี่ยนมุมเห็นไหมเห็นมุมด้านหลังเปล่าหิมะกำลังตกเลยนะทุกคนเห็นไหมด้านหลังขาวไปหมดเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนเจมก็จะมาเปิดกล่องนะคะ ก็คือเป็นกล่องสวัสดิการจากรัฐบาลฟินแลนด์นะคะ ก็คือเป็นกล่องเขาเรียกว่ากล่องอะไรดีล่ะคือเป็นกล่องอุปกรณ์เตรียมคลอดสำหรับคุณแม่นะคะ ที่กำลังจะคลอดเนาะก็วันนี้เจมก็เพิ่งไปรับมา <laughs> ซึ่งจะบอกว่า กล่องใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้โหหนาว จะให้ดูขนาดกล่องคือกล่องใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่โอ้ อึบ อึบ อึบนี่นะคะ คือกล่องใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเจมบอกก่อนนะคะว่ากล่องนี้นะคะก็คือว่าทุกคนนะคะที่คลอดลูกที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับกล่องนี้ทุกคนนะคะทุกคน แต่ว่าเนาะก็คือว่า เราจะมีสิทธิ์ได้รับกล่องก็ต่อเมื่อเรามีวีซ่าถาวรนะคะ ก็คือมีถิ่นพำนักที่อาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์ถาวรเนาะแล้วก็อาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์ก่อนคลอดนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือว่า อยู่ในประเทศฟินแลนด์ก่อนคลอดหกเดือนนั่นเองเนาะทุกคนดังนั้น ถ้าใครคลอดลูกที่ฟินแลนด์แล้วมีวีซ่าถูกต้องนะคะแล้วก็อาศัยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์หกเดือนก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับกล่องนี้เนาะซึ่งกล่องนี้นะคะเราจะเลือกรับเป็นกล่องก็ได้นะทุกคนหรือว่าจะรับเป็นเงินสดก็ได้นะคะก็คือกล่องนี้มีมูลค่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบยูโรนะคะทุกคนตีเป็นเงินไทยกี่บาทไม่รู้เนาะก็นั่นแหละเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกรับเป็นกล่องแบบนี้นะคะหรือว่าจะเลือกรับเป็นเงินสดให้เขาโอนเงินสดเข้าบัญชีก็ได้นะคะทุกคนมาเดี๋ยวเรา จะมาเปิดดูข้างในกันว่า เขาให้อะไรมาบ้างนะทุกคนอันนี้ก็คือ จะเป็นอุปกรณ์นะคะที่ สำหรับสำหรับเด็กเด็กทารกนะคะหรือว่าคุณแม่กำลังแบบเตรียมคลอดประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง กล่องใหญ่มาก นี่เลย วิลีก็อยากเห็น หิมะกำลังตกเลยทุกคน แต่ว่าวันนี้ก็คืออากาศอากาศไม่ค่อย ไม่ค่อยติดลบเยอะนะคะก็คือศูนย์องศาเนาะทุกคนพอตกมาแล้วเดี๋ยวก็ละลายแล้วแหละ ชื่อออกก่อน เดี๋ยวเราจะมาวางตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นง่ายๆอึ๊บ ชาดานโอ้โห กล่องใหญ่มาก <laughs> นอกจากจะมีกล่องข้างนอกแล้วข้างในก็ยังมีมีกล่องอีกกล่องนึงนะทุกคน เดี๋ยวนะนี่ ชื่อ เปิดมา ข้างในก็จะมีเป็นกล่องสีแบบนี้สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะมี มีจดหมายจากเกล่านะคะ มาบอกเนาะ รายละเอียดนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูสิ่งแรก โอ้โห นี่ทุกคน อันนี้เป็นเสื้อ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะสำหรับเด็ก อันเนี้ยเตรียมว่าคงไม่ใช่ทารกแล้วนะ อันนี้น่าจะน้องน่าจะขวบสองขวบนะคะ ถึงจะใส่ได้นะทุกคน อันนี้คือตัวใหญ่มากดูสิ นี่ ตัวใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นแจ็คเก็ต เป็นแจ็คเก็ตมาพร้อมกับถุงมือนะทุกคน ถุงมือนี่นะคะ เอาไว้ใส่หน้าหนาว นี่ โอ้สวยงาม อันนี้ตัวใหญ่มาก น่าจะได้ใส่นั่นแหละ ขวบสองขวบนะคะ ถึงจะได้ใส่ ตอนคลอดน่าจะยังใส่ไม่ได้นะคะ ต่อมาก็จะมีเป็นอุปกรณ์ อันนี้มีมีผ้าอนามัยมาให้ด้วยนะ มีผ้าอนามัยนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะเดี๋ยวแกะดูข้างในกัน มีเป็นผ้าอนามัย เป็นประหลอดนะคะ ประหลอดวัดอุณหภูมิ อันนี้ประหลอดวัดไข้นะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรอะ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ น่า น่าจะเป็น เอ่อ ที่เอาไว้อาบน้ำ เอาไว้ขัดตัวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี มีหวี มีหวี มีครีมนะคะ เป็นครีมทาสำหรับทารกเนาะ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน อุ้ยน่ารักเชียว แปรงสีฟันอันเล็กๆ แล้วก็ยาสีฟันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นของใช้เนาะ ต่อมาทุกคน โอ้โห โห ตัวใหญ่มากทุกคน อันนี้เป็น เป็นเสื้อกันหนาวอะ เป็นเสื้อกันหนาวนะคะ แต่ว่าตัวใหญ่มาก ที่แรกอะเจมคิดว่าเขาน่าจะให้มาเหมือนว่าเป็นไซส์สำหรับเด็กทารกแรกเกิด หนึ่งถึงสาม เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ คือไม่นะทุกคน นี่ดู อันนี้น่าจะ สามสี่ ขวบเลยนะ นี่คือตัวใหญ่มากดูสิ ใส่ได้ถึง สามสี่ ขวบเลยนะ ตอนแรกเกิดน่าจะยังใส่ไม่ได้หรอก อึ๊บ มา ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นหมวกนะคะ อันนี้หมวกที่เอาไว้ เอาไว้ใส่เวลาเราใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ หมวกเวลาออกไปข้างนอกเนาะ หมวกกันหนาว อ่า นี่ไง อันนี้ก็จะเป็น bodysuit นะคะ อันนี้ใส่ได้ <laughs> สำหรับแรกเกิดใส่ได้อยู่ตัวเล็กๆ มีกี่ มีกี่ชุด นี่ แล้วก็มี มี มีมาสอง มีมาสองตัวนะคะ สีขาว เป็น bodysuit แบบนี้นะคะ นี่ มีมาสองตัว อึ๊บ ก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นผ้า อันนี้อะไรอะผ้าอะไรอะทุกคน น่าจะเป็นผ้าที่เอาไว้เอาไว้สำหรับรองเบาะรองที่นอนหรือเปล่า อันนี้เขามาให้สองผืนนะคะ มีมาให้สองผืน เก็บกัน อันนี้น่าจะเป็นผ้าสำหรับเอาไว้รองเบาะ รองเบาะ แต่ว่าหน้าหน้ามันมืดไปไหมทุกคนเอาเดี๋ยวเปลี่ยนเอาฝั่งนี้บ้าง โอเค มันมืด อึ๊บ ดีขึ้นไหม โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะคะทุกคน มีหมวก ผ้า ผ้าคลุมตัวเหมือนผ้า เหมือนผ้าขนหนูนะคะ ผ้าห่อตัวมั้งเขาเรียกผ้าห่อตัวเนาะ เหมือนผ้าขนหนูเลย นี่ ได้เยอะมาก อันนี้ก็ ผ้า นี่เอาไว้กินข้าว <laughs> น่ารักเชียว นะคะ ปึ๊บ แล้วก็จะมีเป็นแผ่นนะคะ เป็นแผ่นที่เอาไว้เอาไว้ปูเบาะเนาะสำหรับเวลาแบบว่า กันน้ำกันฉี่อะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ สีขาวมาแบบนี้นะคะ เก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัว ผ้าขนหนูนะคะ ผ้าห่ม เหมือนผ้าห่มเลยอะแต่ว่าเป็นผ้าห่มแน่ๆเลย ผ้าห่มเนาะ โอ้โห นี่ผ้ากันเปื้อนเอาไว้กินข้าว สำหรับป้อนข้าวป้อนอาหารนะคะทุกคน ก็ อาดานอันนี้ก็จะเป็น bodysuit โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก อันนี้น่าจะเกือบขวบนึงเลยมั้งถึงจะใส่ได้ ถ้าแรกเกิดน่าจะยังใส่ไม่ได้หรอกทุกคน ตัวใหญ่มากนะคะ นี่ อือฮะแล้วก็ <laughs> มีอันนี้ให้ด้วยหนังสือนิทานนะคะ มีหนังสือนิทานให้ด้วย แล้วก็ตุ๊กตา มีตุ๊กตาให้ด้วยนะคะ หนังสือนิทานตุ๊กตาอะไรอีก โอ้โห ถุงเท้า ดูถุงเท้าเล็กๆ อันนี้น่าจะใช้ได้อยู่แรกเกิดนะคะ ถุงเท้ามีมาให้สองคู่นะทุกคน นี่ มีมาสองคู่นะคะ โอ้ไม่สี่สาม อีกหนึ่งคู่ มีมาให้สามคู่ถุงเท้า แล้วก็อันนี้จะเป็นถุงเท้ายาวนะคะ ช่วงหน้าหนาวเนาะ เอาไว้ใส่ช่วงหน้าหนาวนะทุกคน แล้วก็จะมีอะไรอีกอะ bodysuit อีกหนึ่งตัวเช่นกัน แต่ลายเขาน่ารักมากนะดูสิ นี่ นะคะ แต่ว่า bodysuit ได้เยอะมากแล้วทุกคน แล้วก็โอ้โห อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นอ่า ที่ที่เอ่อเอาไว้ห่อตัวนะคะ ทุกคนเวลาที่เราจะพาน้องออกไปข้างนอกกับทุกคนเวลาเราใส่รถเข็นใส่อะไรเงี้ยเนาะเราก็จะต้องเอาน้องใส่ในในในถุงนี้นะคะ เอาใส่ในถุงนี้เนาะมันก็จะเป็นเหมือนว่าป้องกันความเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาน้องออกไปข้างนอกเนาะ ลายน่ารักมากดูสิ โหได้เยอะมากนะทุกคน กล่องใหญ่ด้วยได้เยอะด้วยนะคะ อันนี้อะไรอีกเนี่ย อันนี้เป็นเบาะ เบาะนะคะ แต่ว่าเบาะมันไม่ค่อยหนานะ มันบางๆ แต่ดีนะที่เต็มสั่งมาไว้แล้ว อันนี้เราก็เอาไว้สำหรับรองที่นอนได้นะคะ นี่ ต่อมา <laughs> หมวกน่ารักจัง หมวก นี่นะคะ เป็นหมวก แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นเซตแรกเกิดแล้วแหละ ตัวเล็กนะคะ นี่ ตัวเล็กเล็ก เป็น bodysuit เหมือนกัน bodysuit มีหนึ่งตัวนะคะ ตัวเล็ก แล้วก็อันนี้โหตัวอันนี้น่ารักมาก นี่ น่ารัก มันใส่ได้อยู่แรกเกิด มีกางเกงมาให้ด้วยทุกคนดู เนี่ยกางเกงอ่ะ เหมือนของเหมือนของเด็กเด็กผู้หญิงนะ แต่ว่าคือ เราอ่ะไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าว่าอันไหนเป็นของเด็กผู้หญิงผู้ชาย เพราะว่าคืออันเนี้ยเหมือนเขาจะให้เป็นสีที่สามารถใช้ได้ทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะ แต่ว่าอันเนี้ยจะมองว่ามันเหมือนมันเหมือนกางเกงผู้หญิงนะ แต่ว่าเด็กผู้ชายก็ใส่ได้นะทุกคน อันนี้ก็คือใส่ได้แค่แรกเกิดแค่นั้นแหละประมาณเดือนสองเดือนแรกนะคะ เพราะตัวเล็กมาก หนึ่ง นี่สอง สาม สี่กางเกงได้มาสี่ตัว มันเหมือนกางเกงผู้หญิงเนาะได้มาสี่ตัวนะคะ มีกางเกงสี่ตัว ไม่สิห้านี่สีเหลืองอีก ห้าตัว หกนี่มีเป็นแบบนี้ด้วย อันนี้เป็นแบบมีถุงเท้าให้ด้วยหกตัวกางเกงหกตัวแล้วก็โหมีเสื้อมาอีกทุกคน นี่ อันนี้น่าจะเป็นเซตแรกเกิด เป็น bodysuit แขนสั้นนะคะ หนึ่งตัว อันนี้แขนยาวสองตัวนะคะทุกคน มีสีแดงด้วย สามตัวที่สามนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโหอันนี้ตัวใหญ่ อันนี้น่าจะขวบหนึ่งถึงจะใส่ได้นะคะ เป็น bodysuit สามสี่ตัว แล้วก็โหเสื้อผ้าเยอะมาก ดีนะที่ว่าตอนคลิปนั้นที่เจมสั่งสั่งชุดน้องนะคะ จาก เว็บไซต์ออนไลน์มาเนาะแล้วมีพี่เขามาเตือนว่าเอ้ยอย่าสั่งมาเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเกล่าเขาจะส่งกล่องมาให้ที่บ้านนะคะ ซึ่งมันเยอะมากจริงๆทุกคนคือดีที่เจมไม่สั่งเสื้อผ้ามาเยอะนะคะ เพราะว่าในกล่องเนี่ยคือมันมีเยอะมีเสื้อผ้าเยอะจริงๆ อันนี้ก็เป็นผ้าขาวเอาไว้ทำอะไรไม่รู้ นะคะ แล้วก็ โหเยอะมาก อันนี้อะไรอ่ะทุกคน ส่วนมากมันจะเป็นผ้าเนาะ เป็นผ้าน่าจะเอาไว้เหมือนเป็นผ้าเอาไว้ คลุมเตียงปูเตียงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าจิมก็ไม่แน่ใจนะ มันมีมาเป็นผืนยาวๆ เป็นผ้า เป็นผ้าเป็นผืนมาเลยนะทุกคน อ่ะ เหลืออีก สองตัวสุดท้าย ก็จะเป็น bodysuit นี่เหมือนเดิม ลายน่ารักมากนี่นะคะ โหเยอะมาก ตายแล้ว ดีนะเจมสั่งมาไม่เยอะ แล้วก็อันนี้ เป็น bodysuit เอาไว้ใส่นอนนะคะ นี่ โอเค หมดแล้ว ปึ๊บ แล้วก็มีเบาะ มีเบาะมาให้ด้วย นั่นแหละทุกคน อันนี้ก็คือเป็นกล่อง เป็นกล่องที่เราได้รับจาก เอ่อ เป็นกล่องสวัสดิการนะคะ จากรัฐบาลเนาะที่เขาจะส่งมอบให้กับคุณแม่ทุกคนนะคะ ที่กำลังจะคลอดนะคะ ทุกคน โดยเราจะได้รับกล่องได้ยังไงนะคะ ก็คือเราต้อง เอ่อเขียนกรอกใบสมัครเข้าไปนะคะ เขาถึงจะรู้ว่าตอนนี้เราท้องอยู่แล้วเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับกล่องตัวนี้นะคะ แต่ว่า เราต้องน่าจะท้องได้ประมาณหกเดือนนะทุกคนก็คือตอนที่เราไปหาหมอนะคะ เขาก็จะให้เป็นใบรับรองแพทย์มาเนาะเพราะว่าเราต้องได้ใบใบรับรองแพทย์มาก่อน เราถึงจะสามารถที่จะกรอกใบสมัครนะคะ หรือว่ากรอกใบขอรับเป็นกล่องแพ็กเกจตัวนี้ได้นะคะ หรือจะรับเป็นเงินสดก็ได้เนาะหนึ่งร้อยยูโรนะคะทุกคน แล้วก็คือจะบอกว่าที่ฟินแลนด์เนี่ยคือสวัสดิการดีมากๆนะทุกคน คือเราอ่ะเป็นคนไทยใช่ไหม แต่ว่าเรามาคลอดลูกที่นี่นะคะ เราก็เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับ ทุกอย่างนะคะ ของทุกอย่างเหมือนกับเป็นคนฟินแลนด์เลยเนาะทุกคน ก็นั่นแหละ ก็คลิปนี้นะคะ เจมก็มาเปิดกล่องให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจด้วยเนาะสำหรับใครที่อยู่ฟินแลนด์นะคะ ทุกคนแล้วก็เตรียมคลอดอยู่ก็ มีอะไรถามเพิ่มเติมก็เม้นมาถามที่ด้านล่างได้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ